อ่ะวันนี้นะครับผมหนุ่มเกษตรนะครับ ผ่านผ่านมานะครับ ก็เลยแวะนะครับ เก็บภาพสวยๆนะครับ ของต้นปาล์ม
ปาล์ม
หลากหลายหลากหลายชนิด หลากหลายชื่อเลยเนาะ
นั่นแหละ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตาลโตนดก็มี
นะ
เนี่ย แบบนี้ก็ราคาเป็นหมื่นใช่ไหม
ตาลฟ้ามี
นี่นะครับ ผมแล้วก็จะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าปาล์มอะไรครับเนี่ย
ยาวา
ยาวา
จ้ะ
ปาล์มยาวา
ยาวา
ประมาณนี้นะครับ ผมผมเสียดให้ดูนะครับ
เดินเดินไปได้
แบบนี้นะครับพี่วินเพื่อนราคานะครับ ประมาณแปดพันขึ้นไปเนาะ
จ้ะ
ราคานะครับไซส์ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตาลโตนดก็มีเนี่ยที่เขาตัดได้ไหม
ได้เลย
นี่ประมาณนี้นะครับ อ่าพิกัดนะครับพี่เพื่อนนะครับ ผม อ่าอำเภอเดิมบาง
จะวาง
นะครับ เดิมบางนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภออำเภอเดิมเดิมบางนางบวชนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี
เหนือไอ้ป้ายบึงฉวากหน่อยนี่
ครับผมแถวบึงฉวากนะครับ ผมเผื่อท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อหนุ่มเกษตรได้ เหมือนเดิมนะครับ ผม อ่าอยากได้แบบชนิดอะไรเขาเรียกว่าชนิดอะไรนะ
เหมือนกันเหมือนกันยาวาเหมือนกัน
นะครับ ผมชอบต้นไหนแบบอ่าทรงไหน
ตรงไหนก็
ก็แคปหน้าจอมานะครับ สอบถามหนุ่มเกษตรได้นะครับ ผมราคานะครับแปดเก้าพันขึ้นไปนะครับ เพราะว่าต้นมันใหญ่เนาะป้าเนาะ
จ้ะต้นใหญ่
ต้นมันใหญ่ แล้วก็เรามีทางสวนเรามีรถเครนนะครับ บริการจัดส่งแล้วก็เอาไปปลูกให้ได้ปลูกปลูกด้วยเนาะอ่าปลูกด้วยนะครับ
บริการ
ผม
ใกล้ไกล
อ่าใกล้ๆนะครับ ตามระยะทางนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ผม
นี่
ก็
อย่างนั้นปลาจีนปลาจีน
คิด อ๋ออันนี้ปาล์มปาล์มจีนเนาะ
ไอ้ที่เป็นเนี่ยเนี่ย
ให้แบบนั้นครับอ่ะป้าป้าชี้ให้ผมดูหน่อย
เนี่ยเนี่ยปาล์มจีน
อันนี้เป็น
เป็นปาล์มจีน
ปาล์มจีนนะครับ ป้าเขาบอก อันนี้คือป้าป้าเป็นคนดูแลสวนเนาะ
จ้ะ
โอ้โหดูแลคนเดียวเลยเหรอ
มีเขาวันนี้วันอาทิตย์เขาหยุดกันหมดเลย
โอ้ป้าก็เลยอาสา
อาสา
อาสาเฝ้าสวน
อยู่ จ้ะ
อยู่คนเดียว อืมได้เบี้ยเลี้ยงพิเศษด้วย อืม
ไม่ได้แล้วก็ก็ช่วยเท่าแก่เขาไป
ป้าอยู่สวนนี่นานยังครับเนี่ย
นานแล้วหลายปีแล้ว
อ๋อแล้วก็เถ้าแก่เขาทำหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
หลายปีแล้ว
นะครับ
เขามีหลายสวนไม่มี
แล้วก็เอามีลายสวนด้วย
มีหลายสวน
แล้วก็ทีนี้สามารถจัดส่งทั่วไทยเลย
ได้เลย
แล้วก็ส่งต่างประเทศด้วย ส่วนมากต่างประเทศชอบ
ใช่
ไม้ประมาณนี้นะครับเผื่ออ่าพี่บินเพื่อน เอฟ ซี หนุ่มเกษตรนะครับ ผมสนใจไม้ประมาณนี้เอาไปตกแต่งสวน เอาไปตกแต่งนะครับเนี่ยเยอะมาก ฝั่งนู้นก็มี ป้าป้าเราเดินไปฝั่งนู้นลองดู
จ้ะจ้ะ
แล้วต้นตาลต้นใหญ่ๆราคาเริ่มต้น
ก็หมื่นขึ้นไปอ่ะ
ต้องหลักหมื่นขึ้นไป
ต้องหลักหมื่นขึ้นไป
นะครับอยู่ที่พี่เพื่อนนะครับผมชอบแบบไซส์ไหน นะครับชอบแบบราคาไหน เนี่ยอันนี้ตาลโตนดนะครับประมาณนี้
เป็นลูกก็กินได้
อ่าเป็นลูกก็กินได้นะครับแต่ว่าเขาเป็น
ของโบราณ
เป็นไม้เป็นไม้ที่
มงคล
จัดทรง
นั่นแหละ
จัดทรงตัดกิ่ง มันก็สวยงามนะครับผมมาฝั่งนี้ คลิปนี้อาจจะ ไม่ค่อยละเอียดนะครับกราบขออภัยด้วยเพราะว่า อ่าเท่าแกเขาไม่อยู่เนาะ
จ้ะ
นะครับแล้วก็หนุ่มเกษตรมีเวลาน้อยๆนะครับผมก็ก็เลย ก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับเผื่อเป็นแนวทาง
เจอเท่าแก่
ให้กับพี่ๆเพื่อนนะครับ เผื่อกำลังมองหาไม้จัดสวนอยู่นะครับผมติดต่อหนุ่มเกษตรได้นะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ เก้า หนึ่ง หนุ่มเกษตรจะ อัปเดตให้ดูทีละต้นก็ได้นะครับราคายังไงนะครับถ้าสนใจจริงนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ MAM นะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ เก้า หนึ่งนะครับผม เนี่ยถ้าอยู่ไกล นะครับอยากจะผ่านหนุ่มเกษตรนะครับสามารถจัดส่งให้ได้นะครับผมนะครับถ้าไกลก็คิดตามระยะทางเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับแล้วหนุ่มเกษตรก็จะดิวกับทางสวนให้นะครับผมประมาณนี้อุ้ยตัวนี้จับจับคู่สวยนะป้า
แปดแปด
เออคู่แฝดนะครับ ป้าไปดูกันอีก ป้ามีไหม อะไรนะ มีไม้ขุดล้อมที่ว่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมคิดกันต้นอะไร ใหญ่มากนะครับผม ป้าดูแลไหวเลย สองคนใช่ไหมคนงาน
คนสองคน
โอ้โห
รดน้ำ
รดน้ำทั้งวันเลย
รดน้ำตอนนี้นี่ขยะก็เก็บขยะนี่ก็เก็บขยะ
อืม ด้านหน้าก็มีนะครับผม ชอบทรงไหนแบบไหนนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับถ้ารับจริงถ้าสนใจจริงนะครับหนุ่มเกษตรจะย้อน
ยันแม่น้ำนั่นเนี่ย
โอ้โหยันแม่น้ำเลยใช่ไหม
จ้ะแม่น้ำท่าจีน
พื้นที่กี่ไร่ครับเนี่ย ป้า
ท่าจีน
ป้าพื้นที่กี่ไร่ครับ
ที่สิบหกไร่
ยี่สิบหกไร่ ปลูกปาล์มอย่างเดียวเลย นะครับปลูกปาล์มอย่างเดียวเลย เล่นปาล์มอย่างเดียวแล้วส่งออกต่างประเทศด้วย นะครับราคานะครับผมเริ่มต้นที่ แปดพัน ขึ้นไปนะครับจากต้นเล็กๆนะ แต่ถ้าอย่างนี้มันก็ต้องเป็นหมื่นขึ้นเนาะ
จ้ะ
นะครับผม นี่ประมาณนี้ โอ้โห แล้วเวลาตัดกิ่งป้าขึ้นไปตัดเองหรือไง
เขาก็เวลาคนซื้อนอนเดี๋ยวเขาก็แต่งให้สวย
อ๋อครับ
เวลาซื้อแล้วก็นอนนอนแบบนั้น
โอ้โหถ้าเราขุดมาในลักษณะแบบนี้เนี่ย
อืม
กว่าจะมาทำให้
โอ้
รากติดเนี่ย
เนี่ย
นานไหม
รักษายากเหมือนกัน
ยากดูแลยากเนาะ
อืม
กว่าจะไม้
ไม่เหมือนปาล์ม
อืม
นู่นก็มีนะแคนาชอบไหมแคนา
ไหน ไหนไหนแคนาม
แคนานู่นเดินไปดิ
ต้นใหญ่ไหม
ก็กำลังแตก
แคนาใช่ไหมครับ
จ้ะ
ต้นอะไรนะ ลีลาวดีมีไหมครับ
มี
ไหนอยู่ไหนป้าเพราะว่าลูกค้าเขาจะได้ลีลาวดีลีลาวดี ประมาณนั้น ต้นใหญ่ไหมครับ อ๋อต้นนี้ก็คือ
นี่เนี่ยเดี๋ยว เขาไปส่งไปมั่งแล้วเหลืออย่างนี้
ต้นนี้เราต้องเอาเอามาบำรุงใหม่ใช่ไหม
จะแต่งแต่ง
แต่งแล้วก็ชำราก
แต่งแล้วก็ทำละ
โอ้โห
โหอีก <laughs> ไม่ใช่ง่ายๆนะ
โอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมการห่อการอะไรเนี่ยป้าเอาใช้อะไรล่อรากเอาพวกขุยมะพร้าวใช่ไหมหรืออะไรครับ
ก็มีไอ้ไอ้ที่นั้นขุย
เป็นขุยมะพร้าว
อ่าซื้อขุย
ล้อมรอบเลยใช่ไหมแล้วก็เอาผ้าสแลนสแลนดำล้อมรอบ
ล้อมรอบ ผ้าผ้าไปเลย จ้ะ
โอ้โหไม่ใช่ทำง่ายๆนะพี่เพื่อนนะ
ไม่ไม่ใช่ง่าย
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผมเผื่อท่านไหนสนใจ
นู่นนู่นบำบัด
นะครับผม
บำบัด
ไหน
นู่นน่ะ
นู่นนะ ไหนไอ้ที่ว่าลีลาวดีป้าอยู่ไหน
ไอ้ไอ้ มันอยู่ตรงนู้นมันไม่ค่อยสวยดิ
ไม่ค่อยสวยใช่ไหม
เออเดี๋ยวไว้ดูก็ได้ร่างกายอ่ะ อีเนี่ยแค่นา
อ๋อ อันนี้แคนาใช่ไหมครับ
จ้ะ กำลังแตกเลย
โอ้โหท่านไหนสนใจแคนานะ นะครับแบบนี้ก็มี
ไม้มงคล
ไม้มงคลนะครับนะให้ดูเดี๋ยวพาไปดู
ดอกก็กินได้ดอกทอดแป้งอร่อย
อันนี้ก็จะเป็นแคนานะครับเอาไปตกแต่งตามปั๊มน้ำมันตามอะไรนะครับผมตามปั๊มปตทเราสังเกตได้ว่าส่วนมากจะเป็นก็จะเห็นเป็นแคนาแคนาเนาะ
นี่นะ
ราคา
ราคายังไม่รู้ที่นี่
อ่าราคายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวยังไงก็สอบถามหนุ่มเกษตรได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่าคุยกับเจ้าของสวนอีกทีนึงนะครับราคาเท่าไหร่แล้วก็ นี่แหละในในการจัดส่งนะครับผมก็ คิดตามระยะทางนะครับถ้าอยู่ใกล้เขาอาจจะส่งฟรีแต่แถว บริเวณจังหวัดใกล้เคียงแต่ถ้าไกลๆเขาก็ต้องบวกค่าส่งเนาะ บวกคิดตามระยะทางนะครับผม
ไอ้ต้นมันไม่ค่อยสวยเวลาวดีเดี๋ยวเลยบ้านมีมาเที่ยวหลังก็ดูดิ
โอเคครับ
อืม
นี่นะครับผมพื้นที่ยี่สิบกว่าไร่นะ มีต้นไหนอีกป้า แบบนี้ก็มีเนาะ
มี
อืมแบบนี้ก็มีทรงนั้นก็มี เขาเรียกว่าอะไรป้านะ
ปง
อ่าต้นปลง ปลงแบบนี้ก็มีนะครับ แต่ก็คงจะไม่ได้ขายแล้วมั้ง
ขายขาย
ขายใช่ไหม
ขายหมดเนี่ย
โอ้โห กอใหญ่ๆนะครับปลงก็มี
นู่นเอาเวลาวดี
นะครับ
เดี๋ยวต้นมันยังไม่ค่อยสวย
อ่ะมา
อยู่ริมเลย
ถ้าลีลาวดีเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม ริมนู้นนะ
จ้ะ มันไม่ค่อยสวยก็ถึงไม่บอก
ยังไม่สวยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้มันเป็นก่อนไม้ ไม้มันเป็นยัง
เห็นแล้ว
เป็นแล้วใช่ไหม อันนี้อะไรตายใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่หรอกมันใบนั่นไงตัดใบแต่ง
เอ้า อันนี้ตายยังป้า
จ้ะ
ไหนครับ
แน่ๆต้นนั้นน่ะ
นี่นะ นี่ครับ ใบมันพูดง่ายๆก็คือมันอาจจะผลิใบ
อ่ามันแบบว่ามันเปลี่ยนใบอ่ะ
ใช่ไม้มันเปลี่ยนใบผลิใบ นะครับผมลีลาวดีมีสองต้นนะครับผมเผื่อท่านไหนสนใจนะครับก็มีลูกค้าสอบถามคุณหนุ่มเกษตรก็มานะครับ
ในบ้านก็มีอีก
อันนี้อะไรต้นอะไรครับเนี่ยต้นใหญ่เนี่ย โอ้โหต้นนี้ส่งยาก
เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ต้องถามเจ้าของเรา
อืม ประมาณนี้นะครับผมเผื่อท่านไหนสนใจนะครับหนุ่มเกษตรก็อัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับผมไม้สวยมากไปป้าป้า เดี๋ยววันหน้าผมมาอีก นี่นะครับ ป้าเขาก็ดูแลทั้งหมด คนดูแลกี่คนครับป้าเนี่ย
สองคน
โอ้โห
ถ้ามาแต่งก็หลายคน
ถ้ามาแต่งก็ช่วยกันเนาะ
มันมีรถเข็น
เนี่ยไซส์ต่ำๆก็เริ่มต้นที่แปดพันหรือเก้าพันขึ้นไปนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับนี่ ความสูงอยู่ที่ห้าหกเมตร เนาะ ห้าเมตรหกเมตรประมาณนี้เนาะ
นั่นแหละ
สามเมตรสี่เมตรก็มีนะครับผม
ก็มี
เนี่ยราคาคร่าวๆนะครับเพราะว่า อ่าต้องมาดูอีกทีนึงว่า พี่เพื่อนๆนะครับชอบ สูงเท่าไหร่นะไซส์เท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะครับ เราจะได้มาดีดราคา นะครับ ว่าชอบกี่เมตรถ้ากี่เมตรแล้วก็เราจะคำนวณราคา ดีดราคาไปให้นะครับผมโอ้โหเยอะมากป้า ป้าก็จะเลิกงานแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
<laughs>
ช่วยเดิน
เอาช่วยด้วย <laughs> ออกกำลังกายใช่ไหม นี่ เยอะมากนะครับผม ก็ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาเลยวันนี้ก็ ขี่ผ่าน ขี่ผ่านสองรอบแล้วนะครับสองสามรอบแล้วมาสุพรรณมา ไล่ไม้ที่สุพรรณนะครับผมก็ ก็เลยผ่านสวนนี้มา ตลอด แล้วก็มองว่าเออสวนนี้เขาเล่นปาล์มอย่างเดียว นะครับก็เลยมา
โน้นก็ได้อีก
มาอัปเดตให้พี่เพื่อนได้ดูได้ชมกัน
นี่ก็มี
อันนั้นต้นอะไรครับ
เดินทะลุได้เลย
อ๋อฝั่ง
มันตามอยู่
อ๋อ
ไอ้เด็ก เออต้นใหญ่เผื่อเขาชอบไอ้ไม้ป่าอ่ะ